อ้าวเสียงไม่มา
ขอโทษด้วยนะครับที่เสียงมันไม่มาก็ขออภัยนะครับ
พูดดิรำคาญน้อง อ้าวเฮ้ยถ่ายคลิปที่ไรไม่มีเสียง
นะครับนี่ก็คือการไม่มีเสียงนะครับผมขอโทษด้วย
ไอ้ดัดเสียงดิเอ็ม
ฮะ
ไอ้ดัดเสียงดิอุ้ยไททันบิน โหบินผ่านหน้าเลย เออเปิดเพลงมาแล้วแหละ อุ้ยโดน โคตรมัน
เอ้า
ได้ปะ
มาแล้วแต่ดับไปแล้ว
เออ อ้าวเลิกปิดเพลงไหมเนี่ย ตลกเลย ฮัลโหลฮัลโหลไม่มีเสียง นี่อาจเป็นคลิปแรกที่ได้พูด
ใช่
ทุกคลิปไม่เคยพูดอุ๊ยโดนตบอีกแล้วโอ้โห
เอา
ใครท่านชอบตบมาเนี่ย
เออ
ใส่ไปดิอุ้ยตบอีกแล้ว
แม่งยังเล่นไม่ได้เลยนะ
ฝัน
เออ
เรียบร้อยเหลือ2หัวใจเอง อะไรอะตัวอะไรมา60 เมตร ฝัน
ใครอยากโหลดก็โหลดได้นะเดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปทุย
เฮ้ยไม่มีลงยังไม่มีเว็บ ยังลงไม่ได้
ใช่ ไม่มีทำการลง เราจะไม่ลงให้คุณ คุณต้องไปโหลดเองพิมพ์ว่าไททัน
ก็เกมนี้หามาสามารถโหลดได้ใน Play Store
ใช่ คุณก็จะรู้เองว่าคุณยังไม่ได้อะไรไม่รู้ แต่รู้คุณจะได้เอเลนไปก่อน หรือไม่ก็โชคดีได้
เดี๋ยว
พิคฉาไป วันนี้ก็มาเล่นให้ดูก่อน ใครอยากโหลดเล่นก็เชิญ
อย่าพูดดีเอ็มตกลงคลิปใครวะเนี่ย ข้าแรงแทบไม่พูดเลยโอ้โหเอ็มแม่งพูดคนเดียว แกทั้งคลิป เฮ้ยไอตัว6 เมตร ตายซะแก ตัวอะไรวะ60 เมตรแน่เลยนั่นไง เฮ้ย60โอ้ยเกือบตาย
ไม่เกี่ยวนะ เครื่องดับ
เออเครื่องดับช่างมันอุ้ยโอ้โห
โอ้โห
เมื่อกี้ได้ท่านอะไรวะแม่งบินมา เต็มหัวเลย
โอ้โหเครื่องแหลก
เล่นได้แล้วก็แหลก เออยิงสลิงมั่ว15 เมตรหายแล้ว
ขี้เกียจรอนะเนี่ย
ก็เกมนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น ปิดเสียงเหอะถ้าจะมาไปไปอย่างเงี้ย เงียบๆไปดีละ คลิปต่อไปเล่นเทอร์เรียดีกว่า นี่ฟันคอ
ตอนนี้ แกจะพิมพ์ว่าอะไร
พิมพ์ว่า
ตั้งชื่ออะไรชื่อคลิป
ไม่รู้ อุ้ยตาย โอ้
จะได้เข้าไปดู
เล่นสุดท้ายแล้วนะ